สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สอง เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีเรื่องสำคัญอัปเดตกัน สาม เรื่องนะครับเรื่องแรกครับครม.เคาะลดค่าไฟฟ้าสี่เดือนนะเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับในส่วนของลดค่าไฟฟ้านะครับ เรื่องที่สองนะครับผมทางด้านของครม.อนุมัติโครงการบ้านเพื่อคนไทยนำร่องเฟสที่หนึ่งจำนวนสี่พื้นที่ ประกอบไปด้วยที่ไหนบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาไล่ละเอียดกันนะครับสำหรับบ้านเพื่อคนไทยเป็นโอกาสการเข้าถึงที่อยู่อาศัยนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูว่าพื้นที่สี่พื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามในเรื่องของการแจกเงินห้าร้อยบาท ให้กับเด็กแรกเกิดนะครับหนึ่งเมษายนปีหกแปด สำหรับในเรื่องของธนาคารออมสินก็เป็นเงินขวัญถุงนะครับเด็กเกิดหนึ่งเมษายนอ่ะก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับทั้งสามเรื่องกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับสำหรับในเรื่องของการเคาะค่าไฟฟ้าสี่เดือนนะครับผมนะเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยนั่นคือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการกำกับพลังงานในการประชุมครั้งที่ สิบสองทับหกแปด นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีมติเห็นชอบ ค่า เอฟ ที สำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนพฤษภาถึงสิงหา ปีหกแปดคงเดิมที่ สามสิบหกจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วยนะครับสอดคล้องกับอัตราการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเสนอมาเมื่อรวมกับค่าไฟฟ้านะครับฐานที่ สามจุดเจ็ดแปด บาทต่อหน่วยแล้วทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บเฉลี่ยนะครับวงเล็บไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็น สี่จุดหนึ่งห้า บาทต่อหน่วยเท่ากับค่าไฟฟ้าเฉลี่ยในปัจจุบันนะครับอ่ะนี่ก็เป็น รายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาคมนะครับก็จะเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยนะครับก็เดี๋ยวลองติดตามแล้วก็เช็คตรงนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดกันนะครับ มาดูเรื่องที่สองนะครับสำหรับครม.ครับมีการอนุมัติโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับเฟสที่หนึ่ง สี่พื้นที่ด้วยกันนะครับผมนะซึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของรายละเอียดก็คือว่า นะครับพื้นที่ดำเนินการบ้านเพื่อคนไทยเป็นพื้นที่ของนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยที่มีศักยภาพสูงสุดนะครับเป็นพื้นที่นำร่องสี่พื้นที่ พื้นที่โครงการกมสิบเอ็ดกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เนื้อที่รวมประมาณ แปดพัน ตารางเมตรจัดเป็นที่อยู่อาศัยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก หน่วยด้วยกัน นะครับพื้นที่ต่อมาเป็นพื้นที่รอบสถานีรถไฟธนบุรีนะครับวงเล็บสิริราชเนื้อที่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกสิบเอ็ด ตารางเมตร จัดเป็นที่อยู่อาศัยนะครับได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย หน่วยด้วยกันนะครับ พื้นที่ที่สามครับอยู่ที่พื้นที่รอบสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพันเเจ็ดร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร จัดเป็นที่อยู่อาศัยครับได้ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยนะครับ แล้วก็พื้นที่รอบสถานีรถไฟเชียงราก แล้วก็พื้นที่สุดท้ายนะครับ พื้นที่ที่สี่ เป็นพื้นที่รอบสถานีรถไฟเชียงราก จังหวัดปทุมธานี อันนี้นะครับเนื้อที่รวมอยู่ประมาณ ห้าพันสองร้อยแปด ตารางเมตร จัดเป็นที่อยู่อาศัยนะครับได้ประมาณ สองร้อยสิบ หน่วยนะ อันนี้ก็เป็น สี่ พื้นที่ที่นำร่องนะครับ ทั้งนี้โครงการบ้านเพื่อคนไทยครับเป็นการนำพื้นที่ดินเป็นพื้นที่นะครับของการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะฮะที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ในปัจจุบันนำมาพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้ และนะครับอยู่ใกล้ระบบขนส่งสาธารณะโดยประชาชนเข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิ์ในการเช่าเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี และต่ออายุได้อีก สามสิบ ปีนะครับนอกจากนี้ครับโครงการดังกล่าวนะครับเป็นการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพและจัดสรรสวัสดิการสังคมให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสและเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เป็นสี่พื้นที่ครับนำร่องที่เกิดขึ้นในในเฟสที่หนึ่งนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับท่านไหนที่ลงจองสิทธิ์ไว้นะในสี่พื้นที่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โครงการกมสิบเอ็ดนะครับพื้นที่รอบสถานีรถไฟธนบุรีพื้นที่รอบสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่รอบสถานีรถไฟเชียงรากนะครับผมก็จะเป็นพื้นที่นำร่องเฟสที่หนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะก็ตรวจสอบตรวจเช็คกันได้ในส่วนของการที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ไปนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับในเรื่องของธนาคารออมสินถูกไหมครับแจกเงินห้าร้อยบาทให้กับเด็กแรกเกิดนะครับหนึ่งเมษายนนะครับเรามาดูเงื่อนไขกัน ทางด้านของธนาคารออมสินนะครับผมมอบเงินขวัญถุงห้าร้อยบาทสำหรับเด็กที่เกิดหนึ่งเมษายนปีหกแปดเนื่องจากวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินนั่นเอง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับผมธนาคารจะจ่ายเงินทุนประเดิมให้แก่เด็กที่เกิดหนึ่งเมษายนปีหกแปดวันออมสินจำนวนเงินห้าร้อยบาทต่อรายนะครับให้บิดาหรือมารดาเป็นผู้ขอรับเงินทุนประเดิมนะครับมีเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับเป็นบิดาหรือมารดาของเด็กนะครับที่มีคุณสมบัติตามกำหนดไว้ในข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเกิดหนึ่งเมษายนปีหกแปดนั่นแหละนะครับบิดาหรือมารดานะครับมีสัญชาติไทยขอรับเงินทุนประเดิมได้ที่ธนาคารออมสินสาขานะครับภายในวันที่สามสิบธันวาคมปีหกแปดเอกสารหลักฐานนะครับที่ใช้ในการขอรับเงินทุนประเดิมก็จะมีต้นฉบับและสำเนาสูติบัตรของเด็ก บัตรประจำตัวประชาชนนะครับบัตร หรือบัตรข้าราชการนะครับหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบิดานะครับมารดาหรือบัตรอื่นๆนะครับที่ข้าราชการออกให้เป็นหลักฐานในการยืนยันตัวตนนะครับที่ระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนไว้ สำเนาทะเบียนบ้านของบิดามารดาครับธนาคารนะครับจะนำเงินทุนประเดิมนะครับฝากเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเลือกเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์นะครับ ธนาคาร ธนาคารขอสงวนสิทธิ์นะครับในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินทุนประเดิมแรกเกิดในวันออมสินตามประกาศนี้นะครับได้ภายหลังตามที่เห็นสมควรนะครับก็เป็น รายละเอียดนะครับของสามเรื่องวันนี้ที่นำมาอัปเดตกันนะครับผมก็น่าจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับส่วนรายละเอียดอื่นโครงการอื่นนะครับติดตามแล้วก็เดี๋ยวแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบเพิ่มเติมแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ